ก็ยังว่าขอเงินแหน่ สิไปเปลี่ยนแข้ว
สิไปเปลี่ยนแข้ว
เออ
มันเป็นหยังแข้ว ฮะ มันก็เต็มปากอยู่ มันเป็นหยัง มันก็ดีอยู่ มันเป็นหยังก็สิไปเปลี่ยนแข้ว
โอ้ย สิไปรับจ้างจะได้ละแนวนี้ เครื่องตีดินกูคือหมุ่นปะเตเห็ดแท้ล่ะ หึ โอ้ย เขาสิหว่านข้าวโพดหว่านข้าวละบาดนี้ โอ้ย แข้วคือบ่ยังพอเล่มละบาดนี้ สี่ห้าหกอันแล้ว ตาย จะได้วะ งานกำลังสิเริ่ม เบิ่งก่อนนะ ขอเงินเมียก่อนนะ มันอยู่บ่วะ พอได้เปลี่ยนแข้วก่อนนะ
โอ้ มันหล่นหลายอยู่ตัวนี่ บ่ได้กินส้มอยู่ตัวนี่
เอา
อีหยังล่ะ
โอ้ย ฮ้อน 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 ขอเงินแหน่เว้ย
ขอเงินไปเฮ็ดอีหยังอีก เกิดเป็นมื้อขอแต่เงินเว้ย
เอ้า ก็อยู่นำเจ้าเบิดทุกบาทเนาะ ก็สิมานำเจ้าตัว เงินนำบาท ข่อย
มันสิขอดูแท้ มื้อเช้าก็ขอแล้ว
โอ้ย เป็นงานเป็นงาน เป็นงานเป็นการได้นี่
เป็นงานเป็นการอีหยัง เอาเบิ่งแน่เบิ่งหน้าตาบ่มีสาระ มีสาระอีกอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยเนาะ ก็ยังว่าขอเงินแหน่ สิไปเปลี่ยนแข้ว
สิไปเปลี่ยนแข้ว
เออ
มันเป็นหยังแข้ว ฮะ มันก็เต็มปากอยู่ มันเป็นหยัง มันก็ดีอยู่ มันเป็นหยังก็สิไปเปลี่ยนแข้ว ฮะ มันเป็นหยังแข้ว มันก็ดีอยู่ มันก็ยำข้าวกินข้าวได้อยู่ มันสิไปเปลี่ยนให้มันเสียเงินเสียทองเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย โอ้ ก็ยังว่าสิไปเปลี่ยนแข้ว
ก็ฮู้แล้วมันเป็นหยังแข้วมึง มันเป็นหยัง คือจั่งมันบ่ได้หลุดได้ลั่น คือมันบ่ได้ปวดได้เจ็บ มันก็เต็มดี มันบ่ได้เป็นฮูเป็นหยัง ไปเปลี่ยนให้มันเสียเงินเฮ็ดหยัง มึงอึดเวียกปานนั้นบ่ ฮะ เงินมึงมันป่องได้คือบ่อยบ่ มึงสิเอาไปเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวจังซั่น
เอ้า ก็ยังว่าคนสิไปเปลี่ยนเฮ็ดแข้ว เฮ็ดแข้วใหม่
มึงยังจะไปเฮ็ดแข้วใหม่อีกบ่ กูบอกว่าบ่ให้ไปเปลี่ยน มันดีอยู่ มึงก็บ่ให้ไปเปลี่ยน ห่วย บักอันนี้แหม
สิดีแผลใด
มึงสิไปเปลี่ยนแข้ว
ห้าหกเล่มพุ้น
ห้าหกเล่ม
เออ
จะไปเปลี่ยนคักยังแน่แท้ เอ้า โอ้ มึงสิกินข้าวจังได๋ มึงสิไปเปลี่ยนอันแข้วนั่น
โอ้ย ฟังได้ถอน มึงมานี่ มึงมานี่ มึงมานี่เลย มึงฟ้าวมา
อิหยังอีก
มึงฟ้าวมา อีปอบ ทางมึง มึงส่องเบิ่ง มึงส่อง มึงจะไปรับจ้างจังได๋
เอ้า ก็แนวว่าเปลี่ยนแข้ว เปลี่ยน โอ้ มันแข้วคนก็บ่บอกว่าแข้วอันนี้เนาะ
โอ้ย
หัวมึงน่ะเว้าบ่ฮู้เรื่อง
เถียงหน้าเถียงหลัง เถียงบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว ว้าย ว้าย
ก็แนวเจ้าบ่บอกว่าสิไปเปลี่ยนอันฝาลอตเตอรี่เนาะ แข้วลอตเตอรี่เนาะ
เอามา 1,000 โอ้ คนสิไปทำงอกทำงานหาเงินมาให้ใช้ มึงจะสิเถียงซุมื้อเด้ เย้ เอ้อ
ผัก